What? อืม เคเคเค แล้วก็มีไว้ ตามนี้ จาระบีนี่หว่า <laughs> ก็คือสรุปว่า ในกล่องมีแค่นี้ นะฮะไอ้พวกนั้นก็ไม่มีอะไร newlock เดี๋ยวเราค่อยไปชมกันตอนติดตั้งกันนะครับ ตอนนี้ฝนตกติดตั้งไม่ได้ฮะ ก็มีประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ชุดล็อกเบรกล็อกคลัตช์ อันนี้มันยังมีแค่เบรกนะ ต้องเป็นรถออโต้ ถ้าเป็นรถมีคลัตช์แบบผมก็ต้องมีตัวนี้เสริมเข้าไปด้วย จึ๊บ มันน่าจะอยู่ประมาณนี้เพราะเห็นตามคู่มือเขาบอกว่า นี่ให้อ่านคู่มือเลย ดูเหมือนไม่น่ายาก แต่ก็น่าจะใช้เวลานานอยู่ มีคู่มือเขาบอกว่าก่อนติดตั้ง อ่านเอาเองแล้วกันนะพี่ <laughs> เนี่ย อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นแถวแกนคอใช่ไหม น่าจะใช่แถวแกนคอ เดาว่าน่าจะเป็นแกนคอรถ อันนี้กั้นเบรกนะ อ่า วิธีการปลดล็อกอันนี้ช่างมัน แต่อันเนี้ยที่ไม่เข้าใจคือไอ้ตัวเนี้ยเขาบอกว่าวิธีการติดตั้งชุดคลัตช์ประกอบขาคลัตช์เข้ากันในตอนที่มีมาให้สองตัวแรงรูปขันน็อตให้แน่นและหัวน็อตขาดตัวโดขาดแรงคลัตช์ก่อนติดตั้งเข้าในรถตัว ก่อนติดตั้งตัวสินค้าเข้าภายในรถยนต์ คืออันนี้ มันต้องใส่ก่อนหรือใส่ทีหลัง มันไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ ไม่แน่ใจอาจอาจจะใส่ก่อนก็ได้ไอ้คำคำนี้เขาบอกว่าก่อนติดตั้งตัวสินค้าเข้าภายในตัวรถอ๋อโอเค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 น่าจะก่อนแหละโอเค ก็การทำงานนะ เมื่อก่อนถ้าใครใช้สามล็อกอ่ะมันจะเป็นแบบดึงขึ้นใช่ไหมอย่างเงี้ยแต่อันนี้เขาบอกว่ามันเป็นระบบบีบ มันใช้ง่ายเขาบอกว่าผู้หญิงก็ใช้ก็ใช้งานได้ก็คือประมาณเนี้ย นี่ล็อกละ อันนี้อันนี้ล็อกแค่เบรก แต่จะวิธีขันนะฮะก็ขันแบบ step เดิม เขาบอกว่าให้ขันตรงกลางก่อนก่อนที่ไปขันทางซ้าย ขันตรงกลางก่อนไปทางซ้าย ชึบ อ้าวไม่ขึ้น นี่ แล้วก็ นี่โอเค ประมาณนี้ ก็ดูติดตั้งไม่น่ายากเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันตอนติดตั้งกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะแต่น้ำหนักเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยดูดิ เอาเรื่องอยู่ โอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเราค่อยไปติดตั้งกัน อีตรงเนี้ยมันมีจาระบีอยู่ด้วยก็ถ้าใครจับจับก็ระวังระวังหน่อยนะฮะ เนี่ยแถวเนี้ย เนี่ยตอนที่มันกดเข้าไปมันมีจาระบีระวังนิดนึงนะฮะมือเลอะได้ นี่นะครับเราต้องใส่ขันน็อตเข้าไปตรงนี้เขาบอกว่าต้องทำให้ตัวนี้มันขาดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนแล้วก็ต้องเอาเหล็กตัวนี้ออกมาด้วยจริงๆแล้วมันจะเมื่อกี้มันจะติดกับตรงนี้เนาะ เราต้องถอดน็อตหกเหลี่ยมออกมาก่อนให้มันถอดออกมา ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะประกอบกันยังไงนะอันนี้ผมยังไม่ได้ถอด แค่มันทดสอบดูเฉยๆนะฮะ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองดูก่อนนะถ้ามันได้ ก็จะใส่เลย ก็จะขันน็อตตัวนี้ให้ตายเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม คาดว่ามันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะฮะ ไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอขยายก่อนปุ๊บเนี่ย นี่มัน เห็นว่ามันจะไปคล้องมาอยู่ตรงพวงมาลัยพอดีฮะเนี่ย อันนี้คือมันล็อกนะ นี่ไม่รู้เห็นกันหรือเปล่านะ คาดว่ามันต้องอยู่อย่างนี้ครับ พอกดต้นเบรกปุ๊บ ติด เนี่ยน่าจะตรงอยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมต้องยึดก่อนแล้วกัน นี่นะครับเราก็ ขันจนน็อตมันขาดแล้วนะสำหรับรุ่นมีคลัตช์นะครับผมถ้าไม่มีคลัตช์ก็ไม่ต้องใส่นะ ถ้ามีคลัตช์ค่อยใส่ <laughs> ก็น็อตขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งกันครับผม มา นี่นะครับวิธีถอดนะครับ ดึงออกมาตรงๆนี่นะฮะ มันจะดังแป๊ก อ้าว ไม่ดังแฮะ อ่า ไม่น่ามีอะไรหักนะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวขอถอดก่อนแล้วกัน นี่นะครับพอถอดแล้วก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ดึงสายไฟพวกนี้ออก ไปก็จะลงมานะฮะ ก็จะเห็นได้ง่ายขึ้นต้องถอดยังไงต้องถอดไม่มีไม่มีอะไรมากครับ แค่ดึงออกมาตรงๆเลยฮะมันจะดังแก็บแก็บแก็บ แค่นี้เองนะ มา เดี๋ยวตั้งกล้องไว้แล้วกัน ไม่น่าเห็น เดี๋ยวนะดึงก่อน พอเราถอด พอเราถอดมันก็จะมองเห็นง่ายนะฮะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ติดตั้งกัน ไป อ๋อแล้วก็ต้องถอดตัวนี้ด้วยลืมไปนี่นี่นี่พวงมาลัยเนี่ยแกนคอ เดี๋ยวถอดก่อนนะครับ มันต้องเอาออกทำไมออกมันจะขันเอ้ยมันจะเสียบปลั๊กไม่ได้เพราะว่าปลั๊กมันจะอยู่ตรงนี้นี่ เพราะผมก็ดูคลิปคนอื่นเข้ามาเหมือนกัน <laughs> อ่ะ ก็มันก็จะมีน็อตอยู่ประมาณสามตัวเห็นที่เขาทำนะมันจะมีน็อตข้างใต้ตัวหนึ่งแล้วก็มีตรงพวงมาลัยซ้ายขวานะฮะ นี่ครับพอเราถอดออกมาแล้วก็จะเป็นสภาพเยี่ยงนี้นะฮะ เห็นเขาทำมานะเขาบอกว่าต้องเอาสายปลั๊กตัวนี้ออกไป เสียบกับที่ของตัว ล็อก newlock นะฮะเดี๋ยวเราจะไปประกอบติดตั้งกันนะครับผม มันอาจจะลุงลังนิดนึงนะ ก่อนอื่นเราต้องหาน็อตก่อน นี่นะครับเราก็ประกอบข้างในกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะน็อตสามตัวซ้ายแล้วก็ขวาจริงไอตัวน็อตตัวนี้นี่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้ตัวเนี้ย มันต้องใช้บล็อกอย่างเดียวเลยนะฮะน็อตพวกนี้ต้องใช้บล็อกแล้วก็ยาวพอสมควรนะ ยาวชนิดที่ว่าต้องยาวถึงขนาดนี้อันนี้ผมก็ยังใส่ไม่แน่นเดี๋ยวค่อย ไปหาบล็อกตัวยาวมาขันอีกทีนะครับผมแล้วต่อมา เราก็จะมาถอด ปลั๊กตัวนี้กันนะฮะ มา อืมไม่ค่อยอยากออกนะ นี่นะครับผมก็จะต่อกันประมาณนี้นะฮะไม่ยากตรงนี้ basic basic แล้วก็เก็บสายให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องลอง test กันดูนะครับ เดี๋ยวต้องล็อกล็อกดูก่อน อ่าอันนี้ล็อกแล้วนะ เช็ค นี่ ไม่ได้นะฮะ ต้องดับเครื่องก่อนแล้วก็ ปลดล็อก จึ๊บ อ่านี่ได้นะครับผม โอเค พอเราลองล็อกใหม่ปุ๊บ ปุ๊บ เบรกไม่ทำงานคลัตช์ไม่ทำงาน โอเคนะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอประกอบใส่ให้เรียบร้อยก่อนเนาะ เราค่อยมาดูกันอีกทีตอนประกอบกันเสร็จ ไป ก็ประมาณนี้นะครับเราประกอบกันเสร็จเรียบร้อยนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปเต็มๆให้เนื่องจากมันไม่ถนัดนะครับผมแต่มีอะไรสอบถามกันมาได้หรือดูคลิปท่านอื่นก็ได้เพราะผมก็ไปดูมาเหมือนกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้ฮะล็อก นี่ เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีหนึ่ง ว่ามันทำยังไงนะใช้งาน ตอนนี้มันล็อกอยู่เนาะ อ่ะปึ๊บ อ่ะ ไม่ได้นะครับต้องคลายล็อกก่อนนะฮะ จึ๊บ ต้องหมุนตัวซ้ายก่อนตลอดนะก่อนไปหมุนตัวขวา แล้วก็คำเตือนคือ ขับรถอยู่ห้ามล็อกเด็ดขาดนะฮะมันล็อกยากอยู่นะมันไม่ใช่ว่าจะล็อกกันง่ายๆนะ โอเคประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับหลังจากลองติดตั้งเสร็จนะฮะเดี๋ยวจะลองมาสตาร์ทกันดูนะฮะตอนนี้ผมล็อกแล้วนะ นี่ ล็อกละ สตาร์ทละ ไม่ได้นะฮะถ้าเราลองกระทืบเบรกนะครับผม ติดนะฮะ ติดแต่ข้างแต่คลัตช์เนี่ยมันเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงแต่ผมว่าเขาน่าจะทดสอบมาแล้วแหละน่าจะเชื่อเชื่อใจได้ ว่ามันไม่หัก แต่เบรกเนี่ยแน่นอนไปไม่ได้นะฮะ เราก็ต้องถอด เราก็ต้อง เสียบ ตอนนี้ก่อนนะครับผมตัวกลาง ปึ๊บ แล้วก็สตาร์ท อ่าได้ละ แล้วก็เช็คระบบไฟสักหน่อยนะฮะว่าติดหมดไหม อ่า ที ซี เอส off โอเคติด แล้วก็ดูไฟนะครับเช็คด้วยว่ามันปกติไหม อ่าโอเคค่อยๆลงนะตอนนี้อยู่ระดับห้า ออกขึ้นหน่อยปึ๊บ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  โอเค ประมาณนี้นะ โอเคขอบคุณที่รับชมกันนะครับ สวัสดีครับผม